ไปกันจ้า ลงเรือไปกินข้าวกัน ไปลงเรือกันจ้า
สวัสดีตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวเรามาเติมพลังก่อนนะคะ กับข้าวเยอะมากเลยค่ะ
ข้าว
ดูมีข้าว มีผักมีแกงมีอะไรต่างๆ
มีอะไรบ้าง นี่
เยอะแยะมากมายไม่รู้จะกินอันไหน
มีไข่ดาว
มีไข่ มีขนมปัง อู้ เยอะไปหมดเลย
มีสลัด
และที่สำคัญที่เราชอบมีสลัดแล้วก็ผลไม้ค่ะ เราชอบมากเลยค่ะ ขนมปังก็ชอบค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรดี ไข่ก็ชอบ ว้าย ข้าวต้มก็ชอบ กินอิ่มแล้วเราก็เดินทางกันเลย วันนี้น้องสาวจะพาไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะ
พามาเที่ยวสวนจ้านี่สวนอำเภอบ้านแพ้ว
อยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
อืมสวน
บริเวณอันนี้จะเป็นทางเข้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้านสองข้างทางก็จะเป็นสวนมะพร้าวทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้ยสวนมีแต่สวนมะพร้าว จริง
นี่ ร่มรื่นสวยงามจริงๆค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่บ้าน จะเป็นสไตล์บ้านสวนนะคะ แล้วก็ปลูกมะพร้าวนะคะ มีทั้งต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็กนี่ปลูกแซมไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคลองน้ำจ้ะ แล้วก็มีคลองน้ำจ้า นี่คลองน้ำ เป็นร่องเป็นร่อง สวยงามมากเลยค่ะ ร่มรื่นมากค่ะ โอ้ ว้าย มีปลาด้วยค่ะ ปลาด้วย อุ้ย นี่ค่ะ ปลูกมะพร้าวนะคะ แล้วก็อ่าเป็นร่องน้ำก็จะมีปลาด้วยนี่ นี่ปลาเยอะจังเลย อู้ ปลาอะไรมั่งนี่ โอ้ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาใน ปลาต่างๆนะคะ อุ้ย เยอะมากเลย อู้ อู้ เยอะเยอะ แล้วจับกินหรือว่าจับขาย เออเอาไว้เลี้ยงไว้ เออ
เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ไม่กินไม่ขาย
นี่เจ้าของสวน บ้านน้องเมย์ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัด จังหวัดอะไรอำเภอบ้านแพ้ว
จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
นคร จังหวัดสมุทรสาครอำเภอบ้านแพ้ว
ร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยค่ะ สวยงามจริงๆ
อ๋อ
ปลาก็เยอะนะคะ
นี่แม่ชอบล่องไปอย่างนี้แม่โอ้
เขาบอกว่าเลี้ยงปลาไม่ได้เลี้ยงขายนะคะ เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ เนื้อที่ประมาณ สิบหก ไร่นะคะ เราจะไปนั่งเรือไปกินข้าวนะคะ นี่จุดนั่งเรือเข้าบ้านสวนพาฝันค่ะ ไปกันเลยจ้า
ไปกันจ้า
ลงเรือไปกินข้าวกัน
ไปลงเรือกันจ้า
นี่ค่ะวิวสองข้างทางที่เราจะไปกินข้าวกันนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สวยงามมาก สวยงามร่มรื่นน่าอยู่ค่ะ มากๆค่ะ ร่อง เรือมาหารัก สักหน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิ งรักจริง หนึ่งนาน พี่สมสารหารักบ้านไกล
สนุกไหมคะ แค่นี้ก่อนนะคะ พอดีถึงร้านอาหารพอดีเลยจ้า ถึงแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ ไปกันเลยจ้า ตามไปเลยนะคะ นี่เราจะเดินไปด้านในนะคะ นี่ค่ะ บ้านสวนพาฝันนะคะ ตามมาเลยจ้า เข้าไปข้างในค่ะ อู้ บรรยากาศดูสถานที่ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะมีน้องเขาเดินพาไปนะคะ เดินเข้าไปด้านในค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกดูว่าเราจะนั่งที่ไหนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จองมาค่ะ เดินไปเลยจ้า นี่ขนมเค้กค่ะ น้องเขาบอกว่าให้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ ขนมเค้กว่าเราอยากจะสั่งเค้กอะไรนะคะ ถ่ายรูปไว้เลยจ้า
อ้าวเร็วเดินเร็วๆยาย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ ชั้นสองเลยนะคะ
Oh my god.
อืม เดินขึ้นไปด้านบนเลยค่ะ นี่ก็จะเห็นวิวคลองน้ำเห็นเรือ อู้สวยงามจังเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกนั่งโต๊ะนี้ดีกว่า นี่โต๊ะด้านในค่ะ เดินเข้าไปเลยค่ะ นี่เอาโต๊ะนี้แหละ มองเห็นบรรยากาศ สวยงามจริงๆ อยู่ด้านบนอยู่ชั้นสองนะคะ มองลงไปก็จะเห็น อาหารมาเลยค่ะ ก็รอไม่นานนะคะ นี่จะเป็นประเภทเค้ก ก็จะมีเค้กมะม่วง เค้กสตรอเบอรี่นะคะ อ่า แล้วก็เค้กมะพร้าว นี่จะเป็นน้ำต่างๆค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ดู มีน้ำแล้วก็มีอาหาร นี่เราสั่งมาขาหมู อืม น่ากินมาก อร่อยมากเลยค่ะ แต่ละอย่างอร่อยมากๆเลย หิวจนตาลายแล้ว ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวค่ะ เงยหน้าขึ้นมาว้าย
มีแต่กระดูก
มีแต่กระดูก กินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย อร่อยมาก อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ
บรรยากาศร่มรื่นมาก
ร้านกว้างขวางมากนะคะ เป็นสไตล์แบบบ้านสวน มีซุ้มมีซุ้มต่างๆอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็จะมีคลองน้ำ
ฮะ
แล้วก็จะมีมะพร้าวเนี่ย
อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะเนี่ย
ก็จะมีสะพานเดินไปเชื่อมระหว่างตรงนู้นตรงนี้
มะพร้าว ไว้ปลูกใช่ไหมหรือมะพร้าวแห้ง
มีคลองไปตลอดเลยนะคะ
อุ้ยดีจังเลย
ร่มรื่นแล้วก็เย็นไม่ร้อนนะคะ
บรรยากาศ
อากาศดีมากนี่ดู
ไปนี่ไปนี่ อู้บรรยากาศ
เดี๋ยวเราพาเดินชมนะคะ มีหลายซุ้มมากเลยค่ะ
อืม
เยอะเลย คนก็เยอะนะคะ นี่คนเกือบจะเต็มทุกซุ้มแล้ว
ดีจังเลยเนาะบรรยากาศนะร่มรื่นมากเลย
เยอะจริงๆ น่าอยู่มาก ร่มรื่น อาหารก็อร่อยนะคะ
เอานั่นไงจุดเช็คอิน
รอไม่นานนะคะ นี่ ก็จะมีสะพานเชื่อมระหว่าง
จุดเช็คอินค่ะ
อ่า คลองนั้นกับคลองนี้นี่เป็นคลองแล้วก็ทำสะพานเชื่อมขึ้นไปค่ะ
เอา เขาให้ขึ้นไหม
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวาจะเป็นคลองน้ำแล้วก็จะเป็นต้นมะพร้าว สวยค่ะ ร่มรื่น น่าอยู่แล้วก็น่ามาเที่ยวนะคะ ชอบมากเลยจ้า บรรยากาศก็จะเป็น
เออนั่งเรือออกนั่ง
สไตล์แบบบ้านสวน ร่มรื่น มีห้องแอร์ด้วยนะคะ มีโซนห้องแอร์ แล้วก็มีซุ้ม แล้วก็มีชั้นสอง แล้วแต่เราจะเลือกนะคะว่าเราจะนั่ง
อุ๊ยใช่ไหม
ไหน ถ้าท่านใดที่มาก็คือ
อุ๊ยอันนี้ก็คลองของเขา
โทรมาก่อนนะคะ กลัวจะไม่มีที่นั่งเพราะว่าคนเยอะนะคะ
บริเวณร่มรื่น
คนเยอะมากเลย นี่จะเป็นด้านหน้าค่ะที่เรือที่เรามาจอดนะคะ ดูอันนี้จะเป็นคนรอ
อุ้ยเรือ ดู คลองข้ามคลอง <laughs> เอ้ยอุ้ยมีสะพานด้วยเดี๋ยวในข้างหน้า
เรือที่จะกลับไป ที่จะกลับไป คนรอคิวเยอะมากค่ะ เราก็เลยว่าจะไม่รอนั่งเรือนะคะ เราจะนั่งรถ
ดู คุณแม่
กอล์ฟกลับออกไปนะคะ ขากลับนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ